หินงอกหินย้อย หินย้อย หรือสตาแลกไทต์คือสารละลายหินปูนที่จับตัวกันเป็นแท่ง ย้อยลงมาจากเพดาน หินงอก หรือสตาแลกไมต์คือกระบวนการที่น้ำหินปูนหยดลงมาบนพื้น และเนื่องด้วยน้ำหินปูนเกิดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์จึงเกิดการสะสมเป็นแท่ง กระบวนการเกิดหินงอกหินย้อย มีความสัมพันธ์กัน ดังนั้นเมื่อเราพบหินย้อยแล้ว ก็มักจะต้องพบหินงอกในบริเวณนั้นๆด้วย ขั้นตอนการเกิดหินงอกหินย้อย น้ำฝนละลายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศทำให้มีสภาพเป็นสารละลายกรดคาร์บอนิก สารละลายกรดคาร์บอนิกซึมสู่ใต้พื้นดินและทำปฏิกิริยากับแร่แคลไซต์ซึ่งเป็นแร่ประกอบหลักของหินปูนในถ้ำเกิดเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตหยดใส่เพดานถ้ำและพื้น เมื่อเวลาผ่านไป น้ำในสารละลายระเหยคงเหลือแต่แคลไซต์ แร่แคลไซต์สะสมตัวอย่างช้าๆ หรือประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม มิลลิเมตรต่อปี เมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปี ก็จะเกิดเป็นหินงอก หินย้อย